โอ้มาแล้วมาแล้วช่างแอร์ ช่างล้างแอร์ ช่างล้าง
ช่างแอร์ในตำนานครับ
โอ้ช่างแอร์ในตำนานโอ้มื้อนี้ช่างแอร์มาเสียพ่อเพียงบ่ วิธีล้างแอร์ครับผมวิธีสร้างล้างแอร์ล้างครับ ตอนนี้กำลังเปิดครับ โอ้ ฝุ่นหลายบ่
หลายครับ
โอ้บ่ได้ล้างจักเทื่อที่จริงว่าเอามาล้างอยู่ฝนตัวนี้ออกมาล้างเลยอยู่
แม่นครับ
ครับ ครับ
เออ
เบิ่งวิธีสร้างล้างแอร์ครับ โอ้มาอีกสร้างหนึ่งสร้างผ่านได้สร้างเงินสวัสดีครับ ซื้อหนึ่ง ฮะซื้อมาได้กับตัวไหม
ซื้อหยังน้อบาดนี้เนาะ
จำโอ้ยเดี๋ยว นอกในบาทนะ
ลืมไปบัดนี้
พลาดบ่ แม่นแม่นแม่นบ่
ครับผม
โอ้ยนายภาพตัวนี้ แต่ก่อนเคยอยู่บันเข่งนำกันแต่ก่อน
ครับ
เอาวิธีล้างแอร์เขาล้างจังได๋เนี่ยเป็นหยังคือต้องล้างมัน อธิบายติล่ะ
ก็ สกปรกต้องล้างครับ เพื่อที่จะให้มันสะอาดประหยัดไฟ
โอ้ เออประหยัดไฟสะอาด
ครับ
ปกติเราปีละจักเทื่อล้าง
ปีละเทื่อครับ
ปีละเทื่อครับ อันนี้พอดีปีที่แล้วก็ล้างอยู่ปีนี้ก็ครบปีล้างอีก ดูขบวนการล้างแอร์นะครับ โอ้ออกไปแล้ว มาด้วยกันสองคนครับ ช่างแกะครับ แกะสมชื่อตัวนี้
แกะอย่างเดียวแกะทั้ง
โอ้ยญี่ปุ่นมันคือหลายเนี่ย
หลายอยู่
ดีกว่า โอ้ยผมมันบ่ธรรมดาเลยครับพี่น้องในล้างแอร์เลยให้ทีมนี้มา โอ้มันถอดออกตัวนี้ไหม ถอดออกตัวนี้ หน้าต่าง สร้างผู้หนึ่งอยู่ข้างนอกอยู่หน้าต่างครับ คนอยู่ข้างนอกคือสร้างภาพ
ครับฝุ่นเกาะเต็ม
ฝุ่นเกาะเต็มได้ใส่เหมือนกันนะ
นี่ครับอันนึง
พาไทยมา
โบพัดลมเต็มเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนี่ครับ ฝุ่นเต็มเลยครับ มันเต็มอีหลีปื๊ดที่ฝุ่นเต็มเลยครับอาญาเลยครับเดี๋ยวเสร็จเพิ่นสิล้างให้ครับ
ครับผม
อันนี้ก็ผมก็บอกนี่ประสบการณ์การล้างแอร์ครับ
เนี่ยจะมีถาดรองน้ำ
ก็จะมีฐานรองน้ำเบิ่งเพิ่นตามขั้นตอนในการล้างครับ ครับขี้ฝุ่นหลายครับอาญาโอ้ยขี้ฝุ่นเต็มเลยบ่ได้ล้างเทื่อครับ รถมาจอดสองคันอยู่หน้าบ้านมื้อนี้พอดีฝนตกห้องกระเซ้าตกมื้อนึงหั่นพอดีสร้างมาล้างแอร์ครับ โอ้ถืออุปกรณ์มาแล้ว สร้างกำลังไฟฟ้ามาครับทางด้านนอก กำลังสิล้างแอร์ครับมีอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือครับ ก่อนการล้างแอร์พี่น้องนี่ นี่ครับ วิธีการล้างแอร์มันก็มามั่งออกโอ้อุปกรณ์ของอาญะนี่ครับนี่ครับ สร้างล้างแอร์ สร้างผัก ล้างแอร์โอ้ยตอนนี้ โอ้ใส่ถาดรองพร้อมตัวนี้
ครับผม
ใส่ถาดรองโอ้ใส่เชือกพร้อม ถาดรอง อุปกรณ์ยังในคุ นี่ก็คุถัง ขึ้นไปล้างครับตอนนี้เอาผ้า
ขอบเพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นเขาแผงครับ
โอ้ครอบไปยังก็บ่ให้น้ำเด็ดเข้าแผง
ครับแผงวงจร
โอ้แผงวงจร
ครับ
โอ้เอาผ้าครอบให้เอาผ้ามันสิบ่ให้น้ำมันกระเด็นเข้า
ครับผม
พอถ้าเกิดพอน้ำมันถือผ้าเพิ่นก็ซึมเข้าไปในผ้าเนาะ บัดนี้เพิ่นเฮ็ดจังได๋ทีนี้
มีถังรองครับ
โอ้ถังรองโอ้มีถังรอง
ว่าสิเปลี่ยนใจอยู่
โอ
ว่าสิ้ว่ามันคือบ่มาสิเปลี่ยนใจซะเนาะ
คนโตคำรัดทาง
ไปบ้านยาง
นี่คือการล้าง กระบวนการล้างอุปกรณ์ ล้าง
ที่เฮาเฮ็ดอยู่หั่น
ใช่ครับ
ที่เฮาอันล้างน้ำอยู่หั่นบ่มันก็ลงนี่บ่
แอน ลงน้ำนี่ล่างนะ
โอ้ก็ดีเท่าล่ะ
จะไหลลงมานี่ครับ
โอ้น้ำจะไหลลงนี่
แรกนี่เห็นก็ได้อยู่
ม่านครับประมาณ
ไปสิพ่อไปรับหลาน
ฮะ
ไปเบิด
ว่าเป็นหยังทันอยู่ครับ
นี่คือช่าง จาก ซื้อห้างซื้อได้ก่อน
ร้านทวีซับแอร์ครับ
ร้านที่มีซับแอร์อยู่อำเภอหัวตะพาน
อำเภอหัวตะพานครับ
รับซ่อมแอร์ ติดตั้งแอร์
รับซ่อมพร้อมติดตั้งจำหน่าย ซ่อมแอร์ตู้เย็น
ครับโดยช่าง
087ไม่ใช่เบอร์ช่างของร้านทวีซับแอร์ 0810700121
ครับครับครับอันนี้
ทีมงานช่างวี
ครับถ้าไปครับ
ร้านทวีซับแอร์
มีหัวตะพานครับฝีมือสุดยอดครับใส่บริการได้โทรเอื้อน
ครับผม
มาเร็วท่านใจ <laughs> อันนี้ก็ใส่บริการประจำนะครับขายแอร์น้ำพร้อมแม่นบ่
ครับผม
ติดตั้งให้พร้อม
ซ่อมติดตั้งพร้อมจำหน่าย
ครับพร้อมจำหน่ายอันนี้ใส่บริการเพิ่นพันได้ติดตั้งมาตั้งแต่ปี57จนท้ายบ่เคยเสียจักเทื่อเลยดีมันดีดีนะยอมรับว่ามันดีครับใส่บริการกันนะครับทีมงานจากเข่งไงสมัยก่อนเราอยู่เข่งไงหายิงเขาดงเขาป้ามกัน <laughs> ม่วนครับ ตัวนาที30ที่
ครับผม
โอเคเรียบร้อยตอนนี้ช่างแกะกำลังขึ้นนะครับ ช่างแกะแกะสวมซื้อแล้วมาแกะครับโอ้เดี๋ยวจะล้างให้ดู โอ้มันก็น้ำไหลลงมาเป็นท่อนะครับ โอ้ตรงนี้ท่อสำหรับรับน้ำ โอ้มาล้าง โอ้ล้างแบบมันอันนี้ก็คือการล้างทำความสะอาดแอร์นะครับ ล้างแอร์ปีละเทื่อ ปีละเทื่อล้างแอร์ ล้างเทื่อนึงจักบาทช่าง ค่าบริการ
500พร้อมเติมน้ำยาครับ
ครับเติมน้ำยาเรียบร้อย 500 บาทครับ
ครับเช็คเหมารวมเลยครับ
เหมารวม500บาทนะครับสำหรับใครอยากจะล้างแอร์นะครับ ติดต่อล้างได้นะครับ หลังจากล้างเสร็จเติมน้ำยาแอร์ให้ใหม่เลยใช่ไหม เติมเป่าลมครับเป่าลมทำความสะอาดไอ้น้ำออกนะครับตอนนี้ไอ้น้ำออก เสียงดังนะ ตอนนี้กำลังกระบวนการเป่าลม เฮ็ดอยู่ใกล้ฝนนะเป่าตอนนี้สร้างร่างเป่าลม โอ้ตอนนี้กำลังเป่าลมครับ ล้างแอร์ว่าธรรมดาตัวหลายกระบวนการขั้นตอนครับ ฉีดน้ำแล้ว ล้างออกฉีดน้ำเป่าลมโอ้ฉีดน้ำแล้วเป่าลมครับ เป่าลมพร้อมเติมยาแอร์พร้อมครับต่อไปกับเป็นรายการเติมน้ำยาแอร์ครับ โอ้ตอนนี้เสร็จเรียบเป่าลมสะอาดแล้วครับ ตอนนี้ปลดอุปกรณ์ออกโอ้เอาไปรองน้ำครับ โอ้เอาผ้าเช็ดออกทำความสะอาด เอาผ้าเช็ดออกทำความสะอาดหลังจากเอาน้ำฉีดน้ำแล้วเป่าลม เป่าลมแล้วเอาผ้าเช็ดทำความสะอาดโอ้มันบ่ธรรมดาจ้ะ ใส่เฮ็ดเวลาโดนเติบเลยครับการล้างแอร์ผมก็ ล้างทุกปีครับผมก็ได้ โอเคกระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ครับนี่ประกอบ
ต่อไปรายการประกอบตอนนี้ประกอบเข้าที่เดิมครับ ล้างน้ำประกอบตอนนี้ครับขั้นตอนประกอบ โอ้กองอัญญะอยู่ครับดูสร้างประกอบ ประกอบที่ละขั้นตอน เอา โอ้ ใส่ข้างล่างก่อนตัวนี้ ครับ โอ้ ครับเข้าไปแล้ว โอ้ เอาคือกันตอนนี้เป็นกระบวนการประกอบ
ครับผม
เมื่อกี้ถอดออกแล้วเอาน้ำล้างน้ำล้างแล้วลมเป่าลมเป่าแล้วผ้าเช็ดให้แห้งทำความสะอาดแล้วก็ประกอบครับ ตอนนี้กระบวนการประกอบ เล่าเนี่ยไทยเนี่ย <laughs> ครับโอ้ตอนนี้ประกอบเขาขึ้นนะครับ
ตัวนี้เขาเอาออกมาล้างเองก็ได้บางเทื่อ
ตอนนี้ มันก็สิแล้วแล้วเนี่ยเนาะตอนนี้ประกอบแล้วสร้างประกอบขึ้น
เออ ถ้ามันฝุ่นจับหลายๆก็ไปเคาะเอาเอง
ครับ เห็นงานประสานกันระหว่าง สร้างไอ้ทั้งนอกกับ
ทั้งนอกกับทั้งใน
ครับ ทั้งในครับประสานงานกันนะครับ ตอนนี้
แล้วพร้อมกัน
ก็จะเรียกพร้อมกันทั้งนอกกับล่างทั้งนอกทั้งในทั้งด้านใน เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับผม
โอ้เลี้ยวแล้วครับเลี้ยวแล้วโอ้คือเร็วครับว่ะ
อ้าวอันนี้
อันเปิดนะครับทดสอบทุกครั้งที่เปิดอย่าลืมเอาสวิตช์ไฟลงนะครับ
เอา โอเค โอ้ทุกครั้งที่เปิดเอาสวิตช์ไฟลงก่อน
แบบใดอย่าง
ครับผม
ครับ
เปิดโหลดแล้วทั้งเพจ
เปิดแบบแล้วสวิตช์ไฟตัวใดลง
สปิกตัวใดแกะอย่าง
ตัวนี้ครับไอ้เวลาล้าง
ตัวใดเวลาสิเปิดในสร้างคนแนะนำว่าเอา
ครับตัวนี้นะครับอย่าลืมเอาลงเป็น เบเกอร์ตัวตัดไฟอย่าลืมเอาลง
โอ้โอ้โอ้
น้ำเปิดนะบ่
มันย่ำเปิดนะบ่
ยามปิดอย่าลืมเอาลงเวลาล้างเวลา
โอ้
โอ้โอ้ช่วงเฮาล่างโอ้ช่วงเฮาล่างครับ
ใช้งานครับผม
บัดนี้ยามเขาเปิดอันนั้นนี่ก็เปิดโหลดแล้วใส่รีโมทติ๊ดติ๊ดโหลดแล้วทั้งพี่
ครับ เอาขึ้นเลยครับผม อันนี้จะทำการเปิดทดสอบนะครับ
ตอนนี้ทางกำลัง
ทดสอบระบบ
ครับ
หลังจากล้างเสร็จแล้วก็ต้องทดสอบนะครับ ว่าแอร์ใช้งานได้ปกติไหม
โอ้ตอนนี้ช่างกำลังทดสอบครับ
ครับเราต้องเดินเครื่องเช็คน้ำยาดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่าน้ำยามันอาจจะมีขาดเล็กน้อย
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้คือปกติของแอร์
ครับ
ถ้าไม่รั่วน้ำยาไม่มีหมดครับ
มัน ครับ
บ่อันนี้บ่แสดงว่าบ่ล้วนบ่ของฉันนี่
ครับผม ครับ แต่อาจจะมีขาดเล็กน้อยเพียงเล็กน้อยนะครับถ้าไม่มีการรั่วซึม
ครับ ครับ
ก็จะมีการเช็คเติมน้ำยาให้เต็มระบบเหมือนเดิมนะครับ
ครับครับ ไอ
อันนี้เต็มเลยใช่ไหมนี่เต็ม
อันนี้ต้องรอให้เครื่อง
ทำงานก่อน
ทำงานก่อนตัวคอมพิวเตอร์ด้านนอกถึงจะเช็คน้ำยาได้นะครับว่าน้ำยามันจะขาดเท่าไหร่หรือเท่าไหร่
โอเคโอเค ครับครับ
นะครับ
โอเค โอ้นี่คือคำแนะนำจากช่างนะครับช่างฝีมือดีระดับอำเภอนะครับไม่ใช่ธรรมดาหัวตะพานเนี่ยช่าง
ครับผม
ซื้อว่าสร้างยันกับบอกแนะนำในที่หาดขาดสุดท้ายเอา
ช่าง ชื่อจริงช่างวิชาญนะครับผมวิชาญกัญญามาศนะครับอยู่ทำงานที่ร้านทวีทรัพย์แอร์
โอ้ช่างวิชาญครับ ครับ ครับ
อำเภอหัวตะพานนะครับ
ครับครับครับ ครับ โอ้ครับต้องขอขอบคุณทีมงานล้างแอร์สำหรับวันนี้นะครับที่มาช่วยให้แอร์มีความสะอาดเป็นเยี่ยมครับก็ใช้บริการประจำครับ ก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายนี่ก็ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจสร้างนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ